เดือดจัดครับ ศิริโชคกับ ทางด้านของกล้ารบครับ โอ้โหซัดกันนัวเลยครับแต่ว่า ศิริโชคนี่ได้เปรียบนะฮะเพราะว่าได้นับด้วย โหชกฉลาดมากครับศิริโชค เป็นมวยที่มีทรงนะครับแต่ว่าพอไปเปิดแรกในช่วงท้ายยกนี่เกือบโดนเหมือนกันนะครับแต่ช่วงต้นยกนี่ชกฉลาดนะครับการออกอาวุธ ฉลาดใช้ได้เลยครับ นี่ไปแบบ กะจะวัดนะฮะกะจะวัดเลย โอ้โหเดือดมากครับ ยกแรกดูกันต่อยกสองครับ ถ้าศิริโชคไปแลกกับ กล้ารบนี่อาจจะมีเพลี่ยงพล้ำได้นะครับฉะนั้นต้องชกในสไตล์นะครับ หมดยกสองศิริโชคก็ยังดูดีกว่า กล้ารบอยู่นะฮะ แต่ผมขัดใจนิดนึงนะเพราะว่าเขาไม่เดิน วงนอกนะฮะพยายามจะเข้าวงในพยายามจะไปแทงเข่า ไม่แน่ใจว่าเป็นกลยุทธ์เพื่อที่จะไม่ให้กล้ารบได้ออกอาวุธหรือเปล่าแต่ว่าเข้าไปแต่ละทีก็ต้องแลกนะฮะอาจจะโดนหมัดของ กล้ารบด้วยก็ได้นะครับแต่ว่า วงนอกตัวเองได้เปรียบนะฮะถ้าเป็นมวยวันควรจะมีใจปิดเกมไปเลยนะครับเพราะว่ามีโบนัสรออยู่หมดสามยกครับศิริโชคกับ กล้ารบนะฮะ ก็ส่วนตัวมองว่าศิริโชคชนะทั้งสามยกครับ เป็นมวยชกฉลาดแต่ผมคิดว่าไม่ควรจะเล่นวงในนะ คือมีโอกาสที่จะจบเกมแต่ยกสองด้วยซ้ำนะครับเพราะว่ากล้ารบนี่ เอากันตรงๆก็คือ เจอหมัดดัก หมัดแย็บ อยู่เป็นประจำแล้วก็ มีโอกาสที่จะปิดเกมนะสำหรับศิริโชคแต่เขาเลือกที่จะเข้าวงในนะฮะ ไปเล่นเข่าไปถ่วงเวลาตรง แทงเข่ากอดรัดฟัดเบี่ยงไม่ให้ กล้ารบนี่ได้ออกอาวุธ ทั้งๆที่ถ้าเขาอยู่วงนอกจริงๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ ปิดเกมไม่ว่าจะเป็นยกสองยกสามนะครับทั้งสองยกนี้มีโอกาสที่จะกด กล้ารบลงไปนับอีกแต่ว่าเลือกที่จะเล่นวงใน ก็เลยผมคิดว่านี่คือการชวดโบนัสนะครับแต่ว่าก็ ถ้าแผนของทีมคือการคว้าชัยชนะก็แน่นอนครับว่าชกได้ตามแผนนะฮะ แต่ถ้าว่า อยากได้โบนัส มีโอกาสที่จะได้แต่ไม่ทำเลือกที่จะไม่ทำ นั่นแหละครับชนะไปเรียบร้อยครับชกดีชกฉลาดนะฮะผมดูแบบ ผมดูเขาชกแล้วเขาชกฉลาดมากครับ อาวุธออกอาวุธคมแม่นยำ